ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพัฒนันนะคะ ในช่อง Numepetch Channel วัน และวันนี้เรามาในบทเรียนเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนากันค่ะนักเรียน หน่วยที่หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนา พุทธประวัติ และศาสนาที่ตนนับถือ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูความสำคัญของศาสนากันนะคะ ค่ะ ศาสนานั้นหมายถึงลัทธิความเชื่อถือของมนุษย์อันมีหลักคือ แสดงการกำเนิดและความสิ้นสุดของโลกในฝ่ายปรมัตถ์ประการหนึ่ง แสดงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญ บาป อันเป็นไปในฝ่ายศีลธรรมประการหนึ่ง พร้อมทั้งลัทธิพิธีที่กระทำตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนในความเชื่อถือนั้นๆด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ เด็กๆจะเห็นได้จากรูปภาพนะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยนะคะ เป็นรากฐานของวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทยด้วยนะคะ นักเรียนดูภาพที่หนึ่งนะคะ ที่เด็กๆกำลังกราบพระอยู่ในพระอุโบสถเห็นไหมคะ ค่ะ และภาพที่สองกำลังทำอะไรกันอยู่คะ ทำบุญตักบาตรนะคะ ค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ ก็จะมีทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็จะเป็นศาสนกิจนะคะ ของสงฆ์ที่ พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้กระทำร่วมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูพระพุทธศาสนานะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งจำแนกได้เป็นสองประเภทดังนี้คือ หนึ่ง มรดกทางด้านรูปธรรมนะคะ นักเรียนดูตามคุณครูไปด้วยนะคะ มรดกทางด้านรูปธรรมเนี่ย พระพุทธศาสนาเนี่ยมีส่วนต่อการสร้างสรรค์ อันเป็นเอกลักษณ์ในสังคมไทยในด้านรูปธรรมหลายรูปแบบ เช่น โบสถ์นะคะ วิหาร เจดีย์ สิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนานะคะ สถาปัตยกรรมและประติมากรรมต่างๆ ที่อยู่ในวัดนะคะ ล้วนเป็นมรดกที่ได้รับมาจากพระพุทธศาสนา ก่อให้เกิดความประทับใจแก่ผู้พบเห็น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วย ที่ถ่ายทอดความเชื่อนะคะ ความศรัทธาต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เด็กๆเคยไปเที่ยววัดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ทั้งในอุโบสถและก็นอกอุโบสถนะคะ ก็จะมี ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์มากมายเลยนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ มรดกทางด้านจิตใจ อ่าค่ะ หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยก่อให้เกิดเป็นมรดกทางด้านความประพฤตินะคะ กลายเป็นวิถีไทยแล้วก็มารยาทไทยนะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของคนไทยด้วย ที่แสดงออกผ่านอะไรคะ ความเอื้ออาทร การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การรู้จักให้อภัยนะคะ แล้วก็ความกตัญญูกตเวที ความสามัคคี ความมีสัมมาคารวะ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ ส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมที่สงบสุขนะคะ นักเรียนดูจากภาพด้านล่างที่เป็นภาพน้ำท่วมใช่ไหมคะ คนเราก็จะมีน้ำใจไมตรีต่อการช่วยเหลือกันนะคะ หรือภาพอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นนักเรียนกำลังช่วยกันทำความสะอาดอยู่นะคะ ซึ่งเด็กๆก็เคยทำใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์อารยธรรมประเพณี วิถีชีวิตให้ดำเนินก้าวหน้าบนรากฐานของอะไรคะ บนรากฐานของอารยธรรมแบบวิถีไทยค่ะ ตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์นะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมความเชื่อวัฒนธรรมของชาติตลอดระยะเวลาที่ยาวนานตลอดมานะคะ จนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ค่ะ เรามาดูภาวนาสี่กันนะคะ ภาวนาสี่เป็นหลักธรรมเพื่ออบรมให้พัฒนาขึ้นสี่ประการก็คือ กายภาวนา คืออะไรคะ คือการฝึกอบรมกายให้ปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆในทางที่ดีนะคะ เช่น ทิ้งขยะลงในถัง ไม่ทิ้งลงแม่น้ำนะคะ ก็คือกายภาวนา ค่ะ สองนะคะ เป็นศีลภาวนานะคะ คือการฝึกอบรมศีลให้อยู่ในระเบียบวินัยนะคะ เช่น ปฏิบัติตามกฎหมายไม่สร้างปัญหาหรือก่อความเดือดร้อนในสังคมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ จิตตภาวนา คือการฝึกอบรมจิตให้เจริญงอกงามด้วยคุณธรรม เช่น เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และอันสุดท้าย ปัญญาภาวนา คือการฝึกอบรมปัญญาให้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยปัญญานะคะ เด็กๆ เช่น แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยใช้สติปัญญานะคะ ไม่ตื่นตูมนะคะ คิดก่อนที่จะแก้ปัญหานะคะ ค่ะ มาดูส่วนต่อไปนะคะ คือไตรสิกขาค่ะ ไตรสิกขาหมายถึงการศึกษาเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองมีสามประการนะคะ คือ หนึ่ง ศีล หรือศีลสิกขานะคะ คือการฝึกอบรมกายและวาจาให้เรียบร้อย ฝึกให้อยู่ในระเบียบวินัยนั่นเองนะคะ สอง สมาธิจิตตสิกขานะคะ คือการฝึกอบรมจิตให้มีความสงบ มุ่งมั่นในการทำความดี และ สาม ปัญญาหรือปัญญาสิกขา คือการฝึกอบรมตนให้มีปัญญารู้และเห็นแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องหมั่นแสวงหาความรู้อยู่เสมอนะคะ อันนี้คือไตรสิกขานะคะเด็กๆ ค่ะ และมาดูส่วนต่อมานะคะ คืออริยสัจสี่นะคะ หมายถึงความจริงอันประเสริฐ เข้าใจต้นตอของสิ่งต่างๆด้วยเหตุผลได้แก่ทุกข์ คือปัญหาที่เกิดขึ้น สมุทัย สาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาหรือทุกข์ นิโรธ ปัญหาหรือทุกข์หมดไปนะคะ และมรรคคือหนทางและวิธีแก้ปัญหานั้นนะคะ ค่ะ มาดูทางด้านการพัฒนาทางด้านจิตใจกันบ้างนะคะ เด็กๆ ค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ใช้หลักในการพัฒนาทางด้านจิตใจจะใช้หลักโอวาทสามนะคะ โอวาทสามคือเว้นจากการทำความชั่วทั้งกาย วาจาและใจ การทำความดี และการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาบทเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ นั่นก็คือใบงานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานนั้นออกมานะคะ แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพัฒนันลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ